สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมผมก็มีฝูง Audi นั่นเองนะเพื่อนๆทุกคันในเกมเลยนะครับผมเริ่มจากคันขวาของผมก่อนเลยนะครับก็คือ สิบ เอฟ ตัวธรรมดานั่นเองนะฮะคันต่อมาคือ Obey เก้า เอฟ นั่นเองนะครับผมคันต่อมาคือ สิบ เอฟ Wide Body นะฮะคันต่อมาคือ เก้า เอฟ ตัว Cabrio นะครับคันต่อมาคือเจ้า Omnit นะครับรถฟรีสำหรับคนที่มีพรีเมียมนะครับใครที่ไม่มีก็ต้องซื้อในราคา เจ็ดแสน นั่นเองนะฮะคันต่อมาคือ i w a g e n นะครับคันต่อมาคือ Omnit อี จี ที นะฮะคันต่อมาคืออ่า Telecaster นะครับผมตัวธรรมดานะครับรถของพี่ไมเคิลนะคันต่อมาคือ Telecaster S นะครับผมเป็นรถใน Tuner นะครับคันต่อมาคือ แปด เอฟ Drafter นั่นเองนะฮะคันต่อมาคือ Locoto นะครับเป็น เอส ยู วี ของ เอ็น พี ซี นั่นเองนะฮะในนี้นะครับผม Telecaster ของเจ้าไมเคิลเนี่ยคือถูกสุดเลยนะครับลองมาคือเจ้า เอส ยู วี ที่ เอ็น พี ซี ที่ผมขับในวันนี้นะครับคันละ แปดหมื่นห้าพัน นะครับโอเคมาดูนะครับว่า performance รถของ Audi พวกนี้จะเป็นยังไงนะครับผมน่าขับแค่ไหนครับผมไปครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ let's go
มา
สาม สองหนึ่ง
ไฟฟ้าเร็วต้นที่เหลือใครจะเอาก็เอาเด้อ
เฮ้ยวิรุธของผมก็ของผมยังแรงกับวิรุธอีกอะ
พี่ปาของเราไม่เร็วต้นนะของพี่ปาของเราไม่เร็วต้นพี่ปา
เอาดิ เอาดิห้าหมื่นห้าจะมาสู้อะไรแปดหมื่นห้า
พี่ปาพี่เห็นเราเห็นปาของเราแม่งเร็วก่อนใครเลยแต่ว่าเราไป
มาแดกตอนหลังเนี่ย
เราไปโดนแดกหมด ไฟฟ้าเร็วต้นไฟฟ้า
เฮีย Audi
เรียบร้อยฮะ
Audi คัน
วิรุธโลสุดลองมาผมแล้วมาเซ็กมานะสาม สองหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยรถเองสไลด์ไม่เป็นไรเองปล่อยเลย
สไลด์สไลด์เมื่อกี้
โอ้เบาคันเร่ง
โอ้โห
ตามใครไม่ทันเลย
เลยเบาคันเร่งเลย
พอ spacebar ออกดี
เฮ้ยมันพี่สอนโลจังอะพี่
เอาหนุ่มขับ Audi อะ
หลับป่ะพี่ พี่ลิงพี่ลิงหลับป่ะเนี่ย
ลิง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 ขับ Audi ลิงขับ Audi
มาแล้ว
ลิงหลุดลิงลิงจากหลุดมาจากสวนสัตว์ไหนครับเนี่ย
สัตว์ อะไรวะ
ไอ้พอ spacebar ออก
โอ้โห
ออกดี
โอเคพี่ล้อเลยสามสองหนึ่ง เอาเฮ้ยมันออกไวแต่มันอืดรอบกลางรอบปลายเลย อันนี้อันนี้คือ สิบ เอฟ ที่หนึ่ง สองสามรอบเลยป่ะเนี่ย
อืมใช่พี่
เอ้ยแดกรถไฟ
ไม่
มาแดกตอนหลังอะ เอส ยู วี
แต่รถไฟฟ้า
หมายถึง สิบ เอฟ คอสตอมใช่ไหม
รถไฟฟ้าแดกรถไฟฟ้า
รถแดกหมดละเนี่ยเห็นปะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
Audi ตัวเก่าแรงนะเนี่ย
พี่เป็นไม่รู้แซงอ่ะ
เอาจริงอ่ะตัวเก่าแรง
สี่
สองตัวเลยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเบรกไม่อยู่พี่
เออ แบบรถบัส
Audi เก่าดี อาร์ แปด ป่ะ อาร์ แปด ตัวเก่า อาร์ แปด
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้ใครหนึ่งเมื่อกี้ใครหนึ่ง
ผมผม
แล้วก็แล้วก็สองอ่ะ
สิบเอ็ด
สอง
ทางเรียบไม่รู้ว่าทางฝุ่นลุยอ่ะ
เฮ้ย
โอเค สาม สองไปไปบนสุดนะพี่หนึ่งไป
เอา
ไปก่อนเลย
ว้า
ไอ้
วางยาวางยา
อ่าเรียบร้อยฮะ
โอ้โหโอ้
เฮ้ยมือไม่ถึงก็กลับบ้านไป
เฮ้ยมือไม่ถึง
คำคมของคนที่แข่งกับโรมัน
อ๋อ <laughs> มือไม่ถึงกลับบ้านไป
เฮ้ยอ่อนจังวะเอ้ยแต่แล้วเว้ย
มันไฟฟ้าพี่เอ้ย
โอ้ยสิบเอสแม่งไปไว้ที่ภาค
คำคมของไอเทสนี่หว่าโอ้ไปแข่งกับโรมันได้ไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ยตามใครไม่ทันเลยชนหน่อยครับ
เจฟแน่หรือว่าเจฟแรปมันวับวับ
รู้ไล่สิบเอฟอยู่โอ้ทางตรงแม่งฉีกเลยโอ้โห
โอ้เฮ้ยสิบล้อ
ล้อ
ไปแล้ว
เฮ้ยรถเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
พี่บา
โดน
ขอโทษ
ไอ้ฝ่ายแม่งแรงจัง
โอ้ยจริงจริงชนกันเลย
เฮ้ยรถบรรทุกเฮ้ยรถรถรถกูแม่งแบบเป็น เอส ยู วี ที่อ่อนมากเลยอะคือแบบเมื่อกี้แปด เอฟ ชนเลยกระโดดกระเด็นเละเทะหมดรถอะ
รถ เอ บี ซี อะพี่
เฮ้ยเป็นไงพี่รถไหวมาเป็นไงล่ะ เอส ยู วี บ้านๆนะ
ไปแล้ว
เอส ยู วี บ้านๆนะเฮ้ยเฮ้ยบางทาง
บางมา
เอส ยู วี บ้าน
ๆอยากจ้าจิจ้า อยากเล่นจ้าจิจ้าดู
เฮ้ยพี่สาวไล่เบาอ่ะ
เฮ้ยมาเด้โดนไล่เบามาเด้โดนพลังไล่เบาอ่ะ ให้แซงด้วย
โอ้โคตรกำเลยรถไม่เคย
พี่
เออไม่ โอ้รถกูตามกันไม่ทันเลย
ไปที่หนึ่งอ่ะ
รถสาว
รถพี่สาไม่ต้องเสียใจพี่รถผมต่ำ รถผม
หลบได้
พี่พี่สาอีกเลย
เจ๊ธรรมดา
รถผมไม่เหมือนคันมันใหญ่นะแต่แบบมันได้ประโยชน์ไงมาดูอะ
หน่วงอ่ะเลี้ยวหน่วง
ไม่แบบอะไรอะคือไม่แบบระบางระบางจัดอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรถรถไม้กระแสผมเนี่ยไอ้ไทยเกเตอร์เอส
มาแล้ว
Audi
แต่ว่าแต่ว่ารถบูมอะโคตรกุยเลยอะ
ไฟไฟฟ้ายี่พี่
โอ้ยยังอืดอะของผมยังตามทันนะขนาดผมรถอืดมาก
เออ รถ เอ บี ซี อ่ะขนาดพี่สามรถ เอ บี ซี อ่ะตามทัน
โอ้โหไม่ใช่ชน
เฮียรถคันละแปดหมื่นห้าแซงคันละล้านเจ็ดอะพี่
เอาไปเผาที่เสียดาย
โอ้โห แล้วประเด็นคือไอ้นี่กลายเป็นรถแหละไอ้ไอ้นั่นยังมีขายเลยนะโอ้ย
ครอบครัว
เกิน เฮ้ยมาแล้วเว้ยรถครอบครัวว่ะว่าเหมือนยิ่งชนยิ่งแรงว่ะ มาแล้ว
พี่กำลังจะโดน Audi ไอ ห้า Coupe แซงนะของไม้
เฮ้ยแซงไม่ทันหรอกไม้มันประสบเหตุไปแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาใหญ่เลย
เฮ้ยน้อง
อ้าว
ให้พี่อะน้อง อย่าอย่า อย่า
เดี๋ยวดันตูดให้
ดันตูดให้
เอ้ยเออดีมากเลยดีมากดีมาก
อ๋อเป็นไรแล้ว เป็นไรน้องชาย
เลยเลย เออไปก่อน
เปิดแล้วดันตูดให้
โอ้ แต่ก็ไม่ขึ้น โอ้แล้วอะไรเนี่ย เฮ้ยคนหนึ่งเขาถึงตั้งแต่เมื่อวานแล้วกูยังไม่ถึงเลยตอนเนี้ย
ข้ามวันอะ
ขนาดขนาดโดนชน ขี่รถชนอ้วมอยู่ท้ายขึ้นมาแซงหมดแล้วอ่ะ
เออ อือจัด
ท็อป
ใครที่สองแล้วอยู่ที่
ไม่เข้ามาดับอ่ะ
ทำไมท็อปปิดไมค์วะ
เฮ้ยใครที่หนึ่งใครที่หนึ่ง
เมมเมมเปล่า
ไอ เอฟ ซี ธรรมดาแล้วทำไมรถ เอ็ม พี ซี มันแรงจังวะ
อันดับอันอันดับสองคือใครอะ
ที่สามเหรอ
ไอเอฟเอฟ
ฮะ
หนึ่งสองสามสี่
ไอเอฟเก้าร
เนี่ยถพี่เจฟรถอะไร
เก้า F เหรอ
เลยหนึ่งสองสาม
เก้า F ธรรมดาใช่ปะ
อ่า
อุ้ย อันดับสามอ่ะ
ที่สองป่ะ
เฮ้ยใครทำอะไรวะนะ
เก้า
เฮ้ยพี่สอนเหรอ
เฮ้ย
ใช่
กูอะกูเอาไปตัวเก่า
เฮ้ย เก้า F คาร์ดิโอ
ตัว ตัวเปิดประทุนอะ
เฮ้ยคันไอ้ม้าม้ามืดแม่งขึ้นไปแซงเว้ย
หมามื
เป็นไงเว้ยรถผมมาแล้วเว้ยสภาพดีมาเลย
ไรเบา
แล้วกี่ปาดหน้าที่ชน
ตั้งใจ แซงไม่ขึ้นต้องบังทางไว้ก่อน
จะบังบังพี่รถจะปาดหลบ ชนจะเอที
ไอ้อ่างยาวแล้วรอบขวารอบนี้ผมว่าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ตรงยาวผมว่านะผมน่าจะได้แค่โอ้โห แล้วกูคว่ำเลยกูชนทีเดียวเนี่ย รถอะไรเนี่ยโอ้
ที่สุดท้ายเป็น
โอ้โห หน้ากูเบี้ยวไปไหนเนี่ยกับกูไปกับ
จำจำไม่ได้
ผมว่าผมว่าเริ่มมัน
ปั๊มไอ้นั่นใช่ป่ะ
อ่าอ่าใช่พี่เดี๋ยวปั๊มปั๊มไอ้ซีโร่พี่
พี่สาวพี่ทำไมทำไมโลกขนอีโคล่ามันเยอะจังอะขนาดไม่ยังสงสัยเลย
เฮ้ย
พี่ดูดิ
มันอาจจะแบบเดี๋ยวนี้คนสั่งโค้กเยอะไง อ่ะโอเคเตรียมตัวสามสองหนึ่งไปเอาละ
อะไรวะเนี่ย
ยังเปลี่ยนเพลงไม่ใช่
อะไรวะ
น้าไปสปินลันมา
แหมแหมพอรถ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 ตัวเองรถตัว
ไอ้มันเลี้ยวมันเลี้ยวเงี้ย
เฮ้ยรถมันเอียงรถมันเอียงโอ้โหมันเอียง
เฮ้ยอย่า
รับเร็วนะ
เยอะเกิน
โอ้โหแม่งรถไม่เอียง
รถรถตัวเองกลับนี่นับเร็วเลยนะ
เฮ้ยโอ้โห รถ ไม่เอียง
กำลังเปลี่ยนเพลงอยู่ ไอ้เหี้ยไปแล้ว กูงงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโค้งมาแล้วนะพี่ข้างหน้าห้ามเร็วพี่ข้างหน้าขับเร็วเดี๋ยวหลุดนะ
ร้อยศพโค้งหน้าโค้งร้อยศพ
โค้งหักศอก
ถ้าพี่พจน์โค้งร้อยศพ
เอบีซีชนกันคว่ำ
โค้ง
เอบีซีชน
โค้งหนึ่ง
เฮ้ยหลบเฮ้ย เฮ้ยมีคนชนเรียบร้อยแรง
รถบรรทุกมันเยอะจัง
วี
สวยสวยสวยบรรทุกไปไปรถบรรทุกไปอีก กูมาแล้ว ตามมาแล้ว อุ้ยมาแล้วเว้ย
โค้งร้อยศพหลังสะพานเนี่ย
ไม่ปล่อยครับเราจะไม่ปล่อยฮะเราจะสร้างความโกลาหล
สร้างความโกลาหล
จะไม่ปล่อยใครไปง่าย
เออใครยิงอ่ะเรียกจัง
เอ้ยฉันสอบเพื่อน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 
เฮ้ยโอ้โหหลบ หลบ
แซงกันได้ไง
เฮ้ยพี่เป็นไง
แซงกันสองคันเลย
หนีมาเลย
มันมาแล้วสิบเอสมาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไม่ได้เดี๋ยวดิมันดันตูดไม่ได้ฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยไอ้รถผมน็อก รถผมน็อก
น็อกครับ
เฮ้ยว้าว
เออนี่เข้าไปเลย
พี่วิโรจน์ ยิงไปดีโฟสปีดเลย
เฮ้ยนี่
โอ้ยเฮีย
ตัวดันตัวดันตัวดัน
เออมาพี่เทคนะเอ้ยไม่ใช่
จะไหวหรอวะน่ะ
รถกูพลังวีสิบมาละ
อะไรที่อ่ะ
ใครลงข้างทางวะน่ะ
อ่ะรถกูมาละ
โอ้รถกูวิ่งแบกโคตรกำ
รถกูวีสิบจะแซงละ
ทางกันนะพี่
เฮ้ยรถพี่ต้องออกรถแซง
วัดข้างทาง
โอ้ยตามตูดรถสิบล้อ
สู้ไม่ได้ก็มันยิงซี
เฮ้ยเฮ้ยพี่สอนทำอะไรเรื่อยๆงูเลย
โอ้พี่เราไปจอดขางถนนอย่างนี้มันใช่ไหมเนี่ย
เออยิง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเอาวะผมแม่งตึงว่ะจริงๆน่าซื้อเนี่ยผมบอกเลย
โอ้ยคนแรงอ่ะ
พี่สอน
เหี้ยแรง
ต่อหน้าต่อตา
เจอรถไปเลยเจอ เอ วี บี สิบไปเลย เอ วี บี สิบแทงแทงแทง
เอ้ยเอาดิ
เฮ้ยชนะใส่
โอ้
เฮ้ยจริงเหรอ
พี่ไฟฟ้า
ใส่ใส่อะไอ้โรยโรยตะปูไว้บนถนนอะ
ชนะใส่
คะแนนที่หนึ่งเหรอ
นี่ที่หนึ่งโอ้ยโดนโดนรถพี่สาแซงหมดอ่ะ
ว่าที่สี่
มาแล้วเจอ เอ วี บี
สิบเอสมันยังไงวะไอ้เหี้ย
เอ วี บี ซี
โอ้ยไปซีหัวควาย
เฮ้ยอันนี้มันตบหัวแล้วก็ตบหัวอีกทีนี่หว่า
โอ้โหนี่ขนาด
เอายิง
ไม่ได้ยินตำรวจแล้วหลัง
นี่ขนาดพี่ตองขับพลาดนะยังแซงผมได้อะแม่งไฟฟ้าแม่ง
พี่ทำอะไรพี่ใส
เห็นแรงแต่แหกโค้งตรงปากทางเขาปั๊ม
โค้งโค้งนะ
พี่ไม่ได้ยิง
ผมว่ามันต้องมีเรื่องนี้มันต้องมีเงื่อนงำ
ถามเจฟดิพี่ไม่ได้ยิงเราเลยพี่ ยิงเล่น
ยิงเล่นอ้าวแล้วสรุปยิงไม่ยิง
ไม่ยิง
ไม่ยิง
ตูดบี้หน้าหน้าเยินโน่
โอเคนะครับหลังจากที่เราทดสอบกันไปแล้วเพื่อนๆก็ชัดเจนนะครับจริงๆอ่ะรถผมมันสู้ไม่ได้จริงๆนะเพื่อนๆมันเป็น เอส ยู วี นะครับแล้วก็รถบ้านๆอะไรอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับการไปขับเล่นอะไรเงี้ยคือมันชนะไอวาเจนได้ก็จริงนะแต่ว่าใช้ระยะทางอยู่เหมือนกันไอวาเจนเนี่ยมันเป็นรถไฟฟ้าเพื่อนๆไอ้คันนี้ล้านเจ็ดเนี่ยคือแต่ว่าไอเนี้ย performance ไอไอไอเนี้ยมันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้แย่อะไรเพื่อนๆมันแย่แค่เรื่องความเร็วครับมันเป็นไฟฟ้าที่มันมานานแล้วมันก็เลยอาจจะทำไม่ได้ดีเท่ารุ่นหลังๆที่มานะครับแต่ว่าไอ้คันนั้นนะรถของ เอ็ม พี ซี อ่ะจริงๆก็สภาพก็ประมาณนั้นแหละเพื่อนๆคือราคามันแปดหมื่นห้าพันนะแต่ให้มันแรงกว่านั้นผมว่ามันก็คุ้มค่าเกินไปผมว่ามันก็กลางๆแล้วกันสำหรับผมนะมันก็ไม่ได้แย่แต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรเลยนะครับผมก็กลางๆนะครับคล้ายๆกับทาริกานะครับผมไอ้ทาริกาเตอร์เนี่ยไอ้ทาริกาเตอร์เนี่ยมันแบบยังดีกว่าคันนั้นนิดนึงนะครับแต่ว่าราคามันถูกกว่านะและเป็นรถสี่ประตูด้วยนะครับแต่ว่ารูปทรงก็คนละแบบกันก็เลยเทียบกันยากค่อนข้างยากนิดนึงนะ โอเคใครที่สนใจก็ประมาณนี้แล้วกันที่จริงเพื่อนๆน่าจะรู้ความเร็วรถกันพื้นฐานอยู่แล้วแต่ว่าหลักๆอ่ะผมว่าแนะนำไปที่แบบพวกที่มัน performance ดีๆอย่างเช่นความคุ้มค่าแล้วกันนะอันนี้ผมไม่ได้อวยรถมันแล้วกันนะครับผมก็พูดในทางที่เราเห็นนะอย่างพวก เก้า เอฟ เนี้ยผมแนะนำนะครับ เก้า เอฟ เก้า เอฟ Cabrio นะ แปด เอฟ แปด เอฟ ดับอ่า แปด เอฟ Drafter อย่างเงี้ย ก็เลยค่อนข้างจะคุ้มค่านะรถพวกนี้นะครับเพราะราคาหนึ่งเลยราคาถูกนะครับสองคือ performance performance รถที่เราจะได้จากเขาคือคุ้มค่านะครับอย่างพวก สิบ เอฟ เนี่ยราคามันก็ไม่ได้ถูกไงเพื่อนๆแต่ว่าจะให้บอกว่า performance คุ้มค่ามันก็บอกว่าผมคือกลางๆอะไรกันครับไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีเลยนะครับเพราะว่ามันรถมันก็ยังมีความสไลด์มีอะไรมากมายนะครับแค่ที่ถูกใจแค่คือมีแค่รูปทรงสำหรับผมนะความเร็วอะไรถ้าเทียบกับคันอื่นๆมันก็ยังแรงนะมันแรงนะไม่ใช่ว่าไม่แรงแต่ราคาขนาดนี้เพื่อนๆราคามันไม่ได้ถูกไงเออมันก็เลยอาจจะมองว่ากลางๆแล้วกันสำหรับผมนะครับ อ่าอย่างพวกออมดิตเนี้ยอันเนี้ยถ้าสำหรับคนที่มีพรีเมียมผมบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเป็นรถที่ผมเคยได้นำมือใหม่ไปแล้วนะสำหรับออมดิตคันนี้นะครับเป็นเอ่อ Obey ออมดิตธรรมดานะครับก็ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเผื่อมีใครถาม สิบ เอฟ สิบ เอฟ Wide Body อันไหนแรงกว่ากันคือ สิบ เอฟ Wide Body แรงกว่านะครับ สิบ เอฟ ธรรมดาก็จะช้ากว่าหน่อยแต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเอ่อการ ที่มันตีโป่งออกมาอะไรเงี้ยก็ไปขับ สิบ เอฟ ธรรมดาดีกว่านะเพื่อนไม่ต้องไปอัปเกรดนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคถ้าใครชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย